สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้พ่อเฒ่าเริญเข้ามาเฮ็ดอันเตียงนอนให้พี่น้อง ให้พ่อเฒ่าเริญเฮ็ดเตียงนอนให้อีแม่
เฮ็ดเตียง
ให้อีแม่นอน
จั่งนั่งๆ เลยนี่
จักสินั่งหรือสินอน แล้วแต่เรา
บ่ ธรรมดาอีก
ธรรมดาเฮ็ดหัวขึ้นเด้อ
เด้หัวมัน
หัวตั้งขึ้นนะ
เด้นี่
เออ เอาใส่ขึ้นไปอีก
มันชุดแล้ว
มันใหม่ส่ำนั้น
เออ แล้วแต่มันสูงนะ เท่านี้ก็อิงสิ สูง
อิงหนึ่งหน่อยหนึ่ง
เออ ยาปิ้ง ยาปิ้งของก็มาแต่พุ่นได้
ซื้อตำได้ป่าได
เรากินอิ่มแล้ว
เขากินมาแต่พุ่น
เอาจับให้
ซื้อตำแทนป่า มันเบิดเลยเด้ เจ้าบ่ฮู้บ่ เบิดแล้ว มื้ออื่นมาแต่เช้าโลดได้นะ
ยังบ่แน่ว่า บ่ฮู้ว่าแป้นบางแป้นหนาส่ำใด แล้วมันสิ มื้อนี้เรียกต่อ เอาเพราะมันอยู่
เนาะ
มื้อนี้ข้างแป้นมาต่อ
เอาพอมันอยู่ก็พอ เออ ยังบ่ฮู้ว่าแป้นสิหนาส่ำใด อย่ามันเลย ไม้มันเหลือพี่น้อง ไม้เฮ็ดอันหลังเฮือนนี่เกาะออกมาแล้วมันเหลือ ไคแต่ว่า ไคแต่เลื่อยไว้หลาย
ก็เลยได้ที่นอน
ก็เลยได้ที่นอนเลย
ประหยัดไปในโต
คือมาดูแต่ว่า
เฮ้ย อย่าเพิ่งดึงทางนั้น เออ
มันบ่ถึง
โอ้ย บ่ถึงมันกบ บ่แล้วก็หยุด
บักใหญ่
สบายดีเด้อพี่น้อง โอ้ย คักบรรยากาศมื้อนี้เด้
ฝนตกทุกมื้อเนาะ ลงนาแหละ
ยาวเท่าใดนี่บ่
6 ฟุต ยาวอะ 7 ฟุต กว้าง 6 ฟุต
เฮาบ่จักนะ 7 ฟุต
ยาว 2 เมตร
2 เมตร
2 เมตร 10
2 เมตร
เออ พอดีสั่นนี่
ถ้าว่า 2 เมตร
กว้างนะ เมตร 80
กว้างเมตร 80
คนเฮามันอยู่เมตรอัน 70
เฮาเฮ็ดแล้วเป็นทาสีก็ได้บัดนี้
ได้ 2 เมตร 10
มีไป
ลืมไปซื้อแป้งจ้ะบ่ว่า
ตีตรงไว้
ตีไว้ก็ได้เนาะ
เปิดแป้นมาจังมาผ้ากัน
เฮ็ดหัว
เจาะเจาะแล้วกัน
สิเฮ็ดเตียงให้อีแม่พี่น้องเราบ่มีเตียงนอน
นอนตะล่างจะน้อย
มันขี้ฝุ่นแล้วมันยากย่าน
ฝุ่นยังมันคันคาย
แมงไหม้ไต่ของงูเรานะ
โอ้ยนอนพื้นแมงไม้แมงตอก
เอาแต่สิอัน
เฮาก็นอน
นอน
นั้นแหล้วเนาะ
พื้น
อยู่เฮือนก็นอนพื้นเลย
โอ้ยบ่ได้ชนนอนยังไง
เที่ยวแต่ลูกมา
มันฮ้อนแล้วก็นอนไป
มันระแวงได้
จุดจี้มาหย่นหูเมื่อตาย
เฮาก็นอนพื้นคือกันต่างแต่เฮาผัดนอนในห้องมันยังไคกว่าอีแม่เด้
จุดจี้แม่งขนุนกลางคืนน่ะมาหย่น
แม่เราบ่มีห้องว่าอยากเฮ็ดห้องให้อยู่
เที่ยวตั้งแต่หูเมื่อ
เฮ็ดเตียงซะก่อน เอาขึ้นบ่ได้ดอกอยู่เทิงทำไมเฮ็ด
บ่ได้
บ่ได้
ต้องได้มากเนาะ
มันใหญ่
ต้อง นะ
โอ้เฮ็ดบ่ได้มาก
เตียงนอนสองคนผู้นี้นะ
นี่ดอก
บ่แม่นเตียงน้อยเลย
ถ้าแม่นเอาคือเฮ็ดห้องอยู่เทิงนะต้องได้ขึ้นไปเฮ็ดอยู่เทิงเฮือนเลยเนาะ
ห่วย
เออ
ทำแบบถอดออกได้แต่มันต้องไปซื้ออุปกรณ์มา
นอนทันเอา
อันนี้นะมีไม้เอาก็เลยให้บ่เลยเฮ็ดให้อีกอย่างมันก็บ่ได้ใช้งบหลายนะพี่น้อง
เฮาบ่ได้ซื้อไม้เด้
อยู่เทิงเฮือนล่ะสิเว้าอีแม่แล้วนอนบ่ได้ขี้ฝุ่นน่ะเกาะคืนๆแต่ละมื้อน่ะ เราก็เลยลงมานอนตาราง นอนตารางก็ได้
เหมือนคือยาวมัน
สเลยได้ทูคู่มื้อแล้วมันขี้ฝุ่นไหม
ยาว
บางทีก็เป็นประตู
คนละส่วนนั่นเลย
ก็เลยเฮ็ดเตียงให้เรา ใส่ดอกมีนะบ่าวเป็นซ่า
ยังไปลูก ไม่เป็นการก้งออกมันก้งออก มันไม่แป้นมันเป็นเรื่องเขา
ฟ้ามันคือเนาะ
บ่ฮักบ่ฮัก
บ่ฮักมันบ่งามเลย
มันใหญ่
บ่ฮักเวลามันเซลเนี่ย
เอาก็ติดช่วยไว้
เฮ็ดเจ้าก็เฮ็ดแบบงามๆดูโมเดิร์นนะ
นอนอยู่นี่แล้ว
ยังเนาะเตียงมัน
ข้างล่างแล้วก็เอากาดขึ้นแบบว่าเฮาเถอะนี่บ่ เป็นสามค่ะ แล้วสิไปซื้อซีมาทาพี่น้อง อันนั้นเป็นไม้อัน
กุ้ง
ปวกหมากคือสิตายได้ไหม
จัก
เนาะ
ทาสีสแลกใส่
จะว่าอยู่บ่เลย
หมอนได้เขาไม่หมอก
ทาน่ะซะก่อนเนาะทาแนวกันปวกซะก่อนจึงทาสีบ่
อยู่ในใจแนวกันปวก
มันแนวกันปวกตัวซื้อภาษาเลิศมาฉีดให้ในเฮือนเด้
เบิดแล้ว
เอามาซื้อมาใหม่
แล้ว
บ่เริ่มฉีดแล้วนี่
อืม
ยังไม่เลย
ตัวนี้ยังบ่
ไม่
ยัง
ไอ้นั่นฉีดกันปวกก็ได้บ่ฮู้ว่าสิกันนั้นหรือบ่
กันได้
มันลงแล้วแต่ว่าบ่งได้เสาแตกมันต้องมาจ่อใหม่ มาอุดใหม่อุดยาเขานำ
มันมีทุกบ่อนได้บ่เลยเฮาเห็นแถวอันนี้นะปวกนะ
ทุกจุดแต่ว่าคันมองได้มันเสาได้มันขึ้นแล้วจอออกมาบัดนี้
มันอ้นยามพุ่นนะ อันนี้ยังบ่ได้ปลูก
ถ้ามันลงเลย มันเข้ากินทางในมันรักษายาก
แม่เราไปอยู่ได้เราบ่ได้ฮู้ว่าสิเฮ็ดเตียงมื้อนี้เราบ่ฮู้ครับ
ใช่ได้
อันข้อยถามว่า
เพิ่นก็สิได้นอนสบาย
น้องเจ้าอันอยู่เฮือนน่ะบ่ก็เฮ็ดงานกำลังมาเพิ่นว่าบ่ทันเฮ็ดเอ้า เป็นคือยาวจ้ะ
จับยาวไม้ทำไม
กว้างเติบทำที่นอนบัด
โอ้ยกว้างก็
จำสินอน
สิไปซื้อผ้าม่านมาปิด
กว้างแล้วเนาะ
นอนได้อยู่3คน <laughs>
เฮ็ดเพื่อร้านพี่น้อง เพื่อมาน
เพื่อมาน
แม่ใหญ่ได้เลี้ยงร้านกัน
เออมา
<laughs> เป็นไง
ลาน
แบ่ง
เลย
พุ่นว่ะ
ปันกันนอนเลยเพื่อไว้
ไม่ใหญ่เลี้ยงหลาน
โลจักโลจังว่าเพิ่นจะฝาก
ป่าสิประมาณ15โลอย่างเดียว เขาบ่ได้มาส่งเด้เปิดเป็นป่าเก่า มื้ออื่นพู้นแหละ
หมดเกลี้ยงเหลือแต่อกชีล้วนๆ
มื้ออื่นก็แบกไม้ ป่ามันบ่ได้ครบตาเด้อพี่น้อง
ถ้าติดตามอยู่พี่น้องยังบ่ครบ 20ยังอีก5โล
ยังอีก 5 โล 5โลมันก็บ่แม่นดอกหาครบ
มันโตโลกว่า
เดี๋ยวมันถือโตมันเลือกบ่ได้เด้ปลากับพี่น้อง มันเลือกบ่ได้เนาะ บางโตมันก็ โลกว่าจังซี่บางโตมันก็ตัวน้อยบ่ฮอดโล5-6ขีดจังซี่นะ แล้วแต่ผู้ใดมาช้ามาไวพี่น้อง เวลามีโปรก็ติดตาม เบิ่งอันเฟซสลอยไว้เนาะ แนวคอยอันมันอิหยังก็ ตัดคลิปไว้นะเอาลงนะ วางไว้ในตุกน้ำ เด้พี่น้องเรียบร้อย เหลือแต่แป้นมาปูบาดนี้เนาะนี่
แม่น แป้นมาปูเลย
มาปูนี่
ไปกับแป้นไปหาข้างหน้า
ทั้งลุ่มอีกเนี่ยบ่ได้ตอกจ่ายบ่
บ่จ่ายก็บ่มันแน่น บ่เป็นหยัง
ตอกไว้แล้วนะ
มันขี้ร้าย
ท่านบ่น้องบ่ตอกนะเนาะ
มาถึงไป
มันเฮ็ดอีโลอยู่คือว่า
แล้วมันสิ มันเฮ็ดจังเยิงอยู่
อลีแหละ
ตัดไม้ใส่แล้วนั่นจ่ายโลดนี่ จ่ายขามันเห็นดีๆโลด
ได้เนาะ ก็บ่ตัด
เวลาหามไปหรือว่าหลายปีไปมันก็บ่ติงเด้ มันก็สิแน่นกว่าเด้ ขามันน้อย พอดีงามบาด จ่ายขามันก็โอเคแล้ว
มือก็ หาแป้นก็ ไปหาเฮ็ดกินกับเขาก็บาดนี่
เฮ็ดกินไส
ไปขึ้นเทิงเด้
มองบุญก็พุ่นแหละ
มงบุญนะตรงนั้นไปขึ้น อันนี้นำที่ห้ามไปไว้บางไหนบัดคุณบอก
มาสิเมื่อบ่อีมา
คาราบาวเจ้าอัน
ไปเอาไปเมียน มื้อจัง
ขึ้นไป
มื้อใดแป้นมาบ่แล้วประกอบมื้อใดก็ยา
เอาไปทางไหนดีนะ
ผู้ข้ามแล้วก็กะเรา พุ่นละ
คนสิบ่ห้ามบ่
<coughs> ทำก็บ่เป็นหยังเตียงไม้
เฮาสิเอารถออกบ่ได้เด้อพ่อเฒ่า
มีไหน
เอาออกได้บ่เนี่ยเออโอเคซะ เออ
ไม่ฟ้อง
พี่น้อง เรียบร้อยรอแต่ซื้อแป้นมาเนาะ อันนี้ได้สารตัวเจ้ยนี่เห็นได้บ่เฒ่า
ปกหัวมัน
แล้วก็เอาไม้มาอันปกหัวบ่
ไม่มางอกหัวมันแทน
เออ เราบ่ได้ตอกคุ้งกับพี่น้องตะปูแล้วตอกพออยู่ซื่อยังบ่ฮู้ว่าแป้นสิหนาส่ำใด ต้องมา ซื้อแป้น จักแผ่นบ่เฒ่า แป้น
หาแป้น
มัน 4 เมตรมันตัดครึ่งได้บ่
แผ่น แผ่นจักเม็ดบัดนี้
ฮะ
บ่ถึง
เอาแผ่นจักเม็ดบัดนี้
มัน
รายละเอียด
แผ่นมัน
กว้างจัก
4 เมตร
ไม่มันแป้นมันมีแต่4 เมตรเท่านั้น ถ้าเขาตัดครึ่งมันก็บ่ได้
อันกว้างเท่าไหร่ก่อนกว้าง4เมตรบ่นี่
กว้างเมตร80ยาว4อันยาว2 เมตร
2 เมตร2 เมตร 10ยาว
อันนี้
อืม
เออ
มัน 4 เมตรไปได้นะ
เมตร 80
มันก็เพื่อไว้อยู่ครับ
คันไม้สองไม้4เมตรน่ะตัดได้สองแผ่นแม่นบ่
แม่น
เอาจักแผ่นบัดนี้เอาห้าบ่
หาแผ่น
โอเค รูปหาแผ่นพี่น้อง ซื้อแป้นมาพุ่นแหละ ส่ำสินอนบัดนี้ ส่ำสิกิ้งนะมันกว้าง
ไปเลยนะที่เขาใช้
<laughs> ส่ำสินอนกิ้งผู้ใดมักนอนกิ้ง กว้างคักเนาะพี่น้อง แม่ค้าปัดกวาดอยู่ตลอดพี่น้อง หากก็มือนี้นะบ่มีขี้ฝุ่นนะใครแน่
โอ้ ทำความสะอาดได้ มื้อนี้อยู่หายใจแบบ เต็มปอดนะ พอภาษาบ้านเฮาก็เต็มปอดโลดพี่น้อง อึ่งมีแล้วจ้าสิได้กินอันนี้แล้ว แต่ว่าบ่แม่นไปอึ่งไปเยื่องนะบ่มีน้ำฝนตกอีกอัน ทางขึ้นสวรรค์
จักหน่อยก็บ่อึดแล้วนี่จ้าฝนก็ตกดุ
หาคนไปเอาน้ำก่อน น่าจะเอามาขายต่อเลย ก็เลยมาจัดห่านถาพี่น้องมัน ฝุ่นหลายบ่ไหว บ่มีคนไก่เลยเนาะ
อืม
ไปยังส่งให้เป็นลูก มื้อว่าสิเฮ็ดแกงหน่อไม้ขายพันดอง
แม่น
บ่แม่น บ่แม่นบุญแจกเขา
บุญแจก บุญแจก
ย่านบ่ได้ขาย
เขาสิไปงานแจกเบิดบ้านนะ
ต่อมาไปงานดองแล้วบัด
แม่น
เฮ็ดจั่งใดดี
ช่วงนี้มันงานติดต่อกันเด้ คันบ่วิดเดือนนี้พี่น้องมันจั่งสิเบิดงาน
แม่น
เดือนนี้มันเป็นเดือนงานเด้ เดือน 4 เดือน 4 ลาว ช่วงงานตงงานแต่งก็เดือนนี้แหละพี่น้อง กับเดือน 6
ขนมเด็กน้อยเขามักเนาะ จักเขามักแบบใด เฮาบ่ค่อยได้เอามา
เฮ้ย อยู่ลุ่มเฮ้ย ตก ลมพัดตกบึ้น อากาศนะฮะ บ่ฮ้อนปานใดมื้อนี้เนาะ ขนาดว่าฝนตกเด้อพี่น้อง ยังบ่ค่อยหนาวปานใด ยังบ่ค่อยเย็นปานใด มันอยากอ้าว แต่ว่าฝนสิตกอีกก็จัก
มันอ้าว อันขนมอันนี้ขายดีดีนะ แต่ว่าแพงนะ เขามักกิน
เขามาไล่เบิ่งแล้วบ่ได้กำไรซ้ำ
แม่นบ่
36,000 36,000 มันก็ตก 55 บาทแม่นบ่ ได้กำไรอัน 5 บาท บ่ฮอด 5 บาทซ้ำ <laughs> มันมี 12 อัน
บ่ไปซื้อร้านเรา มันแพง
แม่น
ไปเป็นซื้อร้านซื้อ โอ้ ขนมนะ เบิดโลยังได้ 5 บาท กำไรน้อยขนม เป็นแนวเสริมซื่อๆดอก
จะพวกน้ำมันยังว่าพอได้กำไรแหน่ได้ พวกขนมนี่มันบ่ได้เลย
เออ
มันน้อยแฮง
มันเป็นแนวเสริมอันนี้นะ พวกตำบ่จังซี่บ่
แม่น กับพวกน้ำเครื่องดื่มอิหยังนะ มันก็พอได้กำไรอยู่พี่น้อง
เออ เป็นประเภทเป็นเครื่องดื่ม
แม่น พวกเครื่องดื่มนะพอได้กำไรอยู่ เห็นกำไรอยู่ แต่พวกขนมนี่คือบ่เห็นกำไร กินไปห่อหนึ่งก็ลุบละ ก็ <laughs> ประมาณนี้แหละพี่น้อง ลูกค้าก็เมือเบิดแล้ว บ่มีไผมาแล้ว ลูกค้าก็เบิดแล้ว ช่วงค่ำนี่เบิด
เขาบอกเขาว่า มันยังแต่โตอันนั้นยังแต่น้ำกับมื้ออื่นยังปลาประมาณ 5 โลนี่ปลาเนาะ
จักสิจักโต
มันก็สิบ่ได้โต บ่ได้ห้าโตดอก มันโตโลกว่า แต่ว่าสิมาส่งบ่ได้ไปโทรถามแล้ว
แม่น
เขามาส่งปลาเขาบ่เอามื้อนะ
บ่ แล้วแต่มื้อแล้ว บ่แม่นว่ามื้อ แต่แบบมื้อใดลูกค้าละเบิดพร้อมกันแล้วก็มาส่ง เพราะเราต้องโทรเช็คเบิ่งทุกบ่อง
ปีหน้าสิบ่ได้บ่ฮ้านนี่พี่น้อง ได้ฮ้านนี่คือสิเบิดแน่ อยากได้อีดอก บ่ได้อยากเฮ็ดฮ้านใหญ่นะ
ฮ้านส่ำนี้แหละ
อยากได้ตู้แช่อีกอันนึง อยากได้ฮ้านแบบว่ามีเบียร์ มีน้ำ มีแบบหลายอย่างอะนะ ชั้นก็สิเอาชั้นที่ยาวๆนะ จักสองชั้นก็พอเนาะ แล้วก็ใส่เบียร์ใส่น้ำแค่นั้น ขนมเนี่ยสิบ่ได้เอามาหลายนะ ขนมเนี่ยมันกำไรบ่หลาย
มันใช้ทุนหลายขนมนะ กำไรบ่หลาย
เบียร์กับน้ำดื่ม น้ำแข็งจังซี่ มาโลด 24 ชั่วโมงสิขายเนาะ
ตายพอดี
เบียร์
เปิด 24 ชั่วโมงเนาะ
แม่น มาปลุกเอาโลด
มาปลุกเอาโลด
สิขายให้
คะแนนตื่น <laughs> บ่
ตื่นแล้ว
คะแนนฮู้เมื่อบ่ มาปลุกได้ 24 ชั่วโมง เปิดแบบเซเว่นเนาะ
โอ้ย อยู่เฮือนเจ้าของสาวหลอยบ่ได้ยาก พี่น้องมาโลด ลุกได้
ไปสิย้านหมา
คะแนนได้เงินน่ะนะ
พี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ไปแล้ว สบายดี
สบายดีพี่น้อง ขอบใจ
เซเว่นหน่อย
ทุกคนเด้อที่ติดตาม